เป็นเหตุผล นานาประการเลยทีเดียวนะคะ ที่โยมเพน ต้องลงภาพบุญนะคะ อย่างน้อยนะคะ ไม่ต่ำกว่า 8 โพสต์ต่อวันนะคะ เพราะว่าโยมเพนทราบดีว่ามีผู้คนจำนวนไม่น้อยเลย ที่ไม่มีโอกาสได้ทำบุญใส่บาตรยามเช้านะ เป็นบุญพื้นฐานของฆราวาสหรือว่าของเราชาวพุทธนะคะ และก็มีอีกหนึ่งนะคะ อีกหนึ่งเหตุผลก็คือ ผู้คนที่มีปัจจัยที่จะดูแลพระในบ้านอย่างเดียวนะ แต่ไม่มีปัจจัยพอที่จะดูแลพระนอกบ้านหรือว่าพระสงฆ์นะคะ คนกลุ่มนี้นะคะ มีจิตใจที่เป็น กุศลเบื้องต้นอยู่แล้วนะคะ และถ้าเห็นภาพบุญเหล่านี้ และน้อมจิตน้อมใจมาร่วมอนุโมทนา ก็ถือว่าเป็นความโชคดีของบุคคลเหล่านั้น ที่ได้ดูแลทั้ง พระในบ้านและก็พระนอกบ้านนะคะโยมเพนก็เลยนะคะ อย่างที่บอกภาพบุญภาพคุณงามความดี ก็เลยต้องมากกว่าปกติสำหรับโพสต์ทั่วไปสาธุค่ะ